หวัดดีจ้ามากินข้าวพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวตอนเช้า ข้าวคำใหญ่ๆปั้นใหญ่ๆ อาหารของเฮาก็จะมี ป่นปลาทู ป่นปลาทูแห้งพี่น้อง แบบว่าบ่ใส่น้ำ เราฝึกย่อ มะเขือจากสวน อืมหวาน ใส่อันนั้นน้ำเนื้อพี่น้องเฮือคือแซ่บ ใส่มะม่วง ผักกระดองเนาะ ผักกระดองมันแก่แล้ว ผัก อืมไม่ต้องลวกยาก ล้างแล้วกินเลยพี่น้อง ผักจากสวน นี่แก้วปลาร้า คุยเลยพี่น้อง ไก่ทอด ง่ายอยู่ง่ายพี่น้องมะเขือ มะเขือเอามาจากสวน สดๆ ปลูกมะเขือพร้อมพี่น้อง อืม แซ่บ หวาน ปลูกเองกินเองไม่ได้ใส่ยาพี่น้อง อืม หวาน ผักชี ผักชีผักอันหอมป้อมบ้านเฮา ปลาทู ถั่วฝักยาว